สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อิหมูก็สิเตรียมของขึ้นไฮ่เนาะค่ะ อิหมูสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดหนูอบกระเทียมพริกไทยลมร้อนจ้ะ หม้อลมร้อนเนาะค่ะ อิหมู นี่ค่ะ เป็นหนูเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นหมูนะคะ หนูจ้ะ อบกระเทียมพริกไทยจ้ะพี่น้อง อิหมูก็ได้หมักไว้แต่เมื่อคืนเนาะค่ะ ตำกระเทียมพริกไทย พริกไทยเม็ดดำเม็ดขาวเนาะค่ะ กระเทียม แล้วก็หมักเกลือ แล้วก็หมักเกลือ หมักไอ้อูมามิเนาะค่ะ แล้วก็ใส่รสดีหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่หยังหลายจ้ะ ใส่ส่ำนั้นค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกแล้วนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง อิหมูก็เอาใส่สองชั้นเลยเนาะจ้ะ นี่ชั้นแรกอยู่ข้างล่างจ้ะ นี่ชั้นสองจ้ะ เพื่อความรวดเร็วเนาะ อิหมูจะไปขุดขมิ้นยามเช้าค่ะ อิหมูสิอบไปกินไฮ่ เดี๋ยวเอาหมากถั่วหมากแตงไปตำเนาะจ้ะ เดี๋ยวอิหมูขออบก่อนนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้หมูทอดกระเทียม โอ้ หมูอบกระเทียมพริกไทยดำของอิหมูก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวอิหมูจะเฮ็ดกะเพราหมูกรอบเสริมอีกหนึ่งอย่างจ้ะพี่น้อง เอาไปกินไฮ่ขมิ้นเนาะค่ะ เติมน้ำมัน ใส่พริก ใส่พริกกับกระเทียมลงไปจ้ะ พริกกับกระเทียมตำหยาบนะคะ มักเผ็ดมักบ่เผ็ดก็จัดเอาเลยเนาะค่ะพี่น้อง ใส่หมูกรอบที่เฮ็ดไว้ลงไปเลยจ้ะ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ เติมอูมามิลงไปจ้ะ น้ำตาลจ้ะพี่น้อง ผงปรุงรสนิดหน่อยจ้ะ น้ำมันหอยจ้ะ ซอสปรุงรส คนให้เข้ากันจ้ะพี่น้อง น้ำปลานิดหน่อยจ้ะ ให้หมูเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึงจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง ถั่วฝักยาว หอมหัวใหญ่ แล้วก็พริกหยวกเนาะค่ะ เดี๋ยวอิหมูใส่ลงไปเลยจ้ะ อิหมูเติมน้ำอีกนิดนึง ปรุงไปซิมไปเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดพอไปไฮ่ไปนาได้จ้ะ บ่ได้เก่งเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปซิมไปจ้ะ ให้ได้รสชาติที่ตัวเองมักค่ะจ้ะพี่น้อง ผักเขียวแล้วอิหมูสิใส่ใบกะเพราเลยนะคะ ใบกะเพราจ้ะพี่น้อง ความหอมเพิ่นสิอยู่ที่ยอด ที่ดอกอ่อนเพิ่นนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวอิหมูใส่ลงไปเลยค่ะ ลูกอิหมูกินเผ็ดบ่ค่อยได้เนาะจ้ะ อิหมูก็บ่ได้ใส่เผ็ดเนาะจ้ะ ถ้าพี่น้องมักเผ็ดพี่น้องก็ใส่พริกเยอะๆหน่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอิหมูปิดแก๊สเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เมนูผัดกะเพราหมูกรอบกับอบหนูเนาะค่ะ อบหนูหม้อลมร้อนจ้ะพี่น้อง กระเทียมพริกไทยเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอิหมูขอตัวแต่งกับข้าวขึ้นไฮ่ก่อนนะคะ ก่อนจบคลิปนี้อิหมูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องอิหมูบ่าวทักแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ฝูงบินต่ำมาก่อกวนแต่เช้าเลยจ้ามื้อนี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ